นี่ยก 3ต้นยกเมืองไทย ต่อยก้องศึกลงไปอีกนับครับยก 2ที่คนละนับไปแล้วครับ โอ้นี่ยังไม่ถึง กรรมการจับเลยครับ อาการไม่ดีครับ อาการไม่ดีครับ ยังไม่ถึงกี่วิเลยครับ โอ้โห ครับก้องศึก โดยยังหล่นเหมือนกันครับแม่คู่นี้จบเร็วเลยครับยก 3ครับ เมืองไทยชนะน็อกครับ ยิงซ้ายไปครับ หล่นไปเลยครับยิงซ้าย พยายามลุกขึ้นมาแต่ว่ากรรมการเห็นอาการแล้วไม่ดีครับ กรรมการเห็นอาการไม่ดีครับ อ๋อครับผม อาการไม่ดีครับต้องหามเปครับ ลุกขึ้นมาจะหามเปลงไปเลยครับ ก็แปลว่าเมืองไทยก็ 350,000 ครับได้แน่ๆ ครับก้องศึกครับ ชนะไปครับ เมืองไทย
Ladies and gentlemen, after 14 seconds in the third round, your referee is going to stop this contest. Your winner, by way of knockout, Muay Thai!